สะพานดิ้งดอง
สะพานดิ้งดอง เอามาดูสาวเปียได้อะไร
หอยเดื่อหนึ่งลูก
โอ้
หรือเปล่า มันจะมีป่าด้วย
อร่อยเหมือนกันไหม
อร่อยเหมือนกันค่ะ
สาวเปียว่าหอยเดื่อด้วย หอยหอมด้วย คืออยู่ด้วยกันเหรอสาวเปีย
สาวเปียก็ไม่รู้นี่
อ๋อหน่วยใหญ่เนาะ
ค่ะ
งามๆเลย
ได้สองลูกแล้ว
สองลูกแล้วครับผม
มาเล็มแถวบ้าน
โอ้กี่ตัวละสี่ป่ะ
ค่ะ
กำลังได้กี่ตัวละสาวเปีย
สาวเปียก็
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกของบ่าวไทยและสาวเปียทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่สามสิบแล้วนะครับเดือนมีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็พาพี่พาน้องมาหาเลาะขุดแมงจีนูนครับผม แต่วันนี้จะมาเปลี่ยนหมายหน่อยจะเป็นมาบ้านหนองแปกครับผมอ่าสะพานดิ้งดองพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่ติดตามพวก อ่าที่เขาหาอยู่หากินหาเห็ดอยู่แล้วก็น่าจะรู้จักกันดีแล้วครับผมสะพานดิ้งดองของบ้านหนองแปก จะเป็นคลองเดียวกับที่บ่าวไทยกับสาวเปียเคยพาพ่อแม่พี่น้องมาหาเก็บผักกูดครับผม บรรยากาศก็ร่มเย็นครับวันนี้ลมก็พอมีอยู่แต่ว่าไม่แรงเท่าไหร่ วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียตอนมาขุดมาหาขุดแมงนะครับก็ไปเดินดูป่านะเดินเดินข้ามสะพานไปนิดนึงครับผมไปดูป่ามาฝนตกวันก่อนก็ ไม่ได้ เหมือนไม่ได้ตกเลยครับดินนี่ไม่มีความชุ่มความชื้นอะไรเลย เอาละครับเดี๋ยววันนี้มารอลุ้นนะครับว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานแมงจีนูนหรือเปล่า ไปเลยครับ เอาทุกคนครับ วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียพาพ่อแม่พี่น้องมาหาขุด แมงจีนูนที่บ้านหนองแปกเนาะสาวเปีย
สะพานดิ้งดอง
สะพานดิ้งดองเอามาดูสาวเปียได้อะไร
หอยเดื่อหนึ่งลูก
โอ้
หรือเปล่า
สาวเปียว่าลองขุดดูเผื่อเจอ มาหาขุดแมงจีนูนจะจะหมานหอยเดื่อเนาะสาวเปีย
รู้ว่ามีอีกหรือเปล่า ให้สาวเปียดูก่อน
เดี๋ยวผมให้ดูทุกคน นี่วันนี้สาวเปียเอาที่ใส่ใหม่มา ในนี้จะเป็นแมงจีนูนครับผมแต่ว่าอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่า แต่ว่ามันดีอย่างเพราะว่าอ่าน้องจะหายใจง่ายครับผม และนี่หอยเดื่อ สิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าเราจะเจอ เราจะได้ สาวเปียหาหอยเดื่ออยู่ ทุกคนครับ สาวเปียว่าสาวเปียเจอหอยอะไรไม่รู้หอยหอมเหรอ ชื่อหอยอะไรก็ไม่รู้ สาวเปียว่า บ่าวไทยกำลังนั่งอยู่ บ่าวไทยสาวเปียตะโกนเรียก เลยรีบกดถ่ายเลย
มันจะมีฝาด้วย
อร่อยเหมือนกันนะ
อร่อยเหมือนกันค่ะ
อันนี้หาอะไรอยู่เนี่ยหาหอยป่ะ
หาหอย ดูหอยในโพรง
เอาอีกแล้วครับทุกคนสาวเปียเจอหอยเดื่อลูกหนึ่งสาวเปียว่ะหอยเดื่อลูกหนึ่งหอยหอมลูกหนึ่งหรือเปล่าใช่ไหม หาหมดครับทุกคน แนวมันกินได้หาอยู่หากิน พอมีคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องดูกัน สาวเปียว่าหอยเดื่อด้วย หอยหอมด้วย คืออยู่ด้วยกันเหรอสาวเปีย
สาวเปียก็ไม่รู้นี่
อ๋อหน่วยใหญ่เนาะ
ค่ะ
งามๆเลย
หนึ่งหน่วยได้สองลูกแล้ว
สองลูกแล้วครับผม
หอมลูกหนึ่งหอยเดือลูกหนึ่ง
แมลงก็เอาเนาะ
ค่ะ
แมลงก็เอาครับผม หอยเดื่อก็เอา หอยหอมก็เอา เดี๋ยวถ่ายดูเรื่อยๆนะสาวเปีย
ค่ะ
เอาพี่น้องเอ้ยไปไปมาก็ได้กลับมาหาขุดแถวบ้าน ตอนนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็กลับมาบ้านแล้วนะครับ มาหาขุดจีนูนแถวบ้านที่ป่าไม่มีเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ มาเล็มแถวบ้าน
โอ้กี่ตัวละสี่ป่ะ
ค่ะ
กำลังได้กี่ตัวละสาวเปีย
สาวเปียก็ ได้ถึงสิบตัวหรือยังก็ไม่รู้
โอ้ไปจนถึงสะพานดิ้งดองทุกคน ขี่ไปเปลืองน้ำมันเฉยๆได้หอยเดื่อสองตัว
ฝนยังไม่ตกเนาะ
ป่านี่แห้งเลยเนาะ
ค่ะ
ฝนตกมันไม่ตก
หมด
มีอีกอยู่ปะ
หมดแล้วค่ะ
คนเขาก็มาขุดหลายกันเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
หลอดมีกี่ตัว
สองตัวค่ะ
เรามีสองตัวปะ
ค่ะ
มาเอามาฝากบ่าวไทยว่ะ มีอีกปะเนาะไม่มีแล้วปะ
ไม่มีแล้ว
จักมีไม่มีเนาะหลุมนี้พี่น้อง อ่ะมี
หนึ่งตัว
ตัวหนึ่งละ
สาวเปียกลัวสับอะ สับมาเยอะ
นี่ครับทุกคนเวลาลากมาเยอะนี่กลัวสับน้องที่สุดเลยนะครับ
เด้
นะอีกแล้ว คนที่สอง ถือก่อนก็ได้ สับไปละ
ไม่ได้สับ
คนที่สามครับทุกคน
น่าจะมีแค่สามตัวเนาะ หมดแล้วค่ะ สามตัว
เอามุดตามสาวเปียมาทุกคนรกมาก อยู่ข้างอ่าข้างคลองนะสาวเปีย
อ่าลืมเลย
อยู่ตามโดม อยู่ข้างโดม เอาสองตัวแล้วครับ สาม
สี่ ห้า หมดละ ไม่มีแล้ว
ตัวตัวนี้ โอ้หลายตัวเด้อตัว
ตัว ยังไม่หมดเลย
ยังมีอีกเหรอ
แต่เปรี้ยวก็ยังมีอีกอยู่
กระเปียวยังมีอีก หอยเดื่อสองหอยหอมสองใช่ไหม
ค่ะ
ก็จีนูน ไม่ได้คลิปครับทุกคนไปป่า เลย
สี่แล้วห้า
เลยชวนสาวเปียมาหาขุดแถวบ้านพอได้คลิปเติม
หก
หกแล้วนะ เขาก็มาขุดกันเยอะเหมือนกันเนาะแถวนี้
ค่ะ เจ็ด แปด เก้า สิบ
โอ้ สิบเด้อทุกคน
สิบ หมดแล้วอีกสิบตัว
ตรงนี้สิบตัวครับผม เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูยอดได้ยอดหมานของบ่าวไทยและสาวเปียวันนี้ครับผม นี่เลยยอดหมานแรกของเรา หอยเดื่อครับสองหน่วย หอยหอมสองหน่วย ไม่คิดว่าจะได้ก็ได้ครับหอยเดื่อไปเดินหาจนว่าครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ อีกอย่าง บ่าวไทยกับสาวเปียหาหอยเดื่อไม่ค่อยเป็นด้วยครับทุกคนได้แค่นี้ก็คือว่าฟุกมากแล้วนะครับ สาวเปียลองไปต้อต้อดูดันเจอ นี่ครับอีกอย่างหนึ่ง แมงจีนูนครับผม วันนี้ได้ประมาณยี่สิบกว่าตัวเนี่ยนะครับทุกคนยี่สิบสามสิบตัว ประมาณยี่สิบกว่า มีแต่ตัวแบบสมบูรณ์เลยครับผม ก็ อย่างว่าครับทุกคนช่วงนี้ก็ช่วงหาออกหาอยู่หากินฝนยังไม่ตกครับผมถ้าฝนตกก็ยังจะมีเขียดมีอึ่งมีกบให้หาครับ ฝนตกวันก่อนก็เหมือนไม่ได้ตกครับผม ก็ พอมีคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องดูกันครับ ถือว่าหมานอยู่ ได้สักบทหนึ่งเนี่ยนะครับ แมงจีนูน หอยเดื่อนี่ก็สาวเปียว่าเดี๋ยวไปให้พ่อสาวเปีย ตอนแรกบ่าวไทยกับสาวเปียก็พากันไปบ้านหนองแปกครับทุกคน ทีนี้ไม่ได้ก็เลย ชวนกันกลับมาหาขุดแถวบ้านพอได้คลิปครับ เพราะว่า มีแต่วิดีโอหอยเดื่อกับหอยหอมครับผมที่บ้านหนองแปกตรงสะพานดิ้งดอง ก็ไม่พอจะได้คลิปครับ ก็เลยชวนกันกลับมาหาขุดแถวบ้าน พอได้เติม ก็ พรุ่งนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะพาพ่อแม่พี่น้องไปหา อยู่หากินหาอะไร ก็รอติดตามนะครับ รอติดตามไปด้วยกัน เอาละครับทุกคนสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบมาคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกผมนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ